ดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันช่อง L I R I V T J X A ชื่อในเกม Roblox นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อเล่นแบบฟิต อี พี สองนะ เริ่มมาจากศูนย์ ผมก็ใช้เวลาฟาร์มนานเลย ประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งหรือมั้ง เนี่ย เดี๋ยวผมมาขายปลาก่อน ได้เท่าไหร่ หกหมื่น มีสามแสนเก้า สุ่มสุ่ม skin เบ็ดสิ จะได้ไหมกับ skin เบ็ดเทมเพสหนึ่งกล่องนะ ทุกคนช่วยอวยพรหน่อย ว่าจะได้ skin เบ็ดของเบ็ดเทมเพสลอดไหม นะ ขอให้ได้เถอะแป๊บนึง เบ็ดเทมเพส โอกาสออกก็ เยอะอยู่นะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์น่ะ แต่มีเยอะกว่านั้นนะดิ มาทุกคน ถ้าผมสุ่มได้ ผมจะแจกปลา secret เลย มา สาม สอง หนึ่ง กด นะมือ ต้องได้ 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 หลับตา หลับตา โอ้ ไม่ได้ เบ็ดเลยอะ เดฟซิเคอร์รอส เบ็ดอะไรวะ เดฟซิเคอร์รอส อันไหนวะ เบ็ดในแอตแลนติสแน่เลย เดฟซิเคอร์รอส มันมีไหมวะ นิดนึง เดฟซิเคอร์รอส เดฟซิเคอร์รอส แป๊บนึง อ๋อ จำได้แล้ว เดฟซิเคอร์รอส นี่ไง ไหนลองใช้ เฮ้ย โคตรเท่ เฮ้ย เท่จัด ได้เป็น เดฟซิเคอร์รอสนะ ไม่ใช่ เว็บเทมเพลตนะ เท่เนาะเนี่ย ใครคิดว่าเท่กดหนึ่ง ใครคิดว่าไม่เท่กดสองมา เนี่ย เท่อยู่นะ ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาฟาร์มตังกันเลย ฟาร์มที่ไหนดีวะ เกาะโบราณก็ ฟาร์มไม่ได้เรื่องแล้ว ตอนนี้ปลาในตัวผมก็ที่สะสมไว้ก็เยอะนะ หลายตัวมากเลย ตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ ใช้เวลาฟาร์มนานอยู่นะเนี่ย ใครเข้าเซิร์ฟมา เดี๋ยวเราจะขับเรือไปชั้นเซฟไปชั้นสามกัน เราจะมาดูว่าจะไปได้ไหม ไปดูกัน ว่าจะเกินสิบนาทีไหม กับการไปชั้นสาม เพราะผมว่าที่นั่นฟาร์มตังดีที่สุดแล้ว แล้วบ่อมันอยู่ใกล้ด้วยไม่เหมือนชั้นสี่ ชั้นสี่ต้องเดินไปไกล ผมว่าไปชั้นสามดีกว่า เบ็ดนี้มันก็ตกเร็วมาก นี่ นะ เหวี่ยงไปปุ๊บ นี่ผมบวกสามห้าเลย วงก็ใหญ่ด้วยนะ วงใหญ่อยู่นะ ถือว่าใหญ่นะ แบบนี้ เดี๋ยวผมต้องซื้อโทเค็นก่อน เอาไว้รีวัน ตอนที่มันเป็นตอนคืน มันจะมองไม่เห็นเลยสักนิด มันจะทำให้ผมหลง เอามาสักสิบอันพอ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะ ให้มาเกาะซันสโตน แล้วก็ให้ เดินมาตรงนี้นะ ที่มันเป็นบันไดแล้วก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไป นี่ แล้วข้างหน้าจะเป็นเมอร์ลิน ให้เราสังเกตไปที่ หินก้อนนั้นนะ ที่ใต้ต้นมะพร้าวใหญ่ๆนะ ให้เดินตรงไปเลย นี่ อันนี้ มันก็จะอยู่ข้างหลังหินอันนี้ แล้วก็ให้เราลงไปเลย นี่ มันก็จะอยู่นี้ อันนี้สองพันนะ ถือไม่แพง ไม่แพงเท่าไหร่ คนจอยเข้ามาเยอะแล้วอะ อีกใกล้ๆอันนี้น่าจะเป็นชั้นสี่นะ ตรงตกซีเคร็ต อันนี้คลิปนี้น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะ คลิปนี้น่าจะครึ่งชั่วโมงเลย สำหรับผมอ่ะ ชั้นสามถือว่าไปยากนะ แต่ แต่มันจะ ไม่ถือว่าไปง่าย แต่มันจะหลง มันจะหลงตรงที่มันเป็นแบบอะไรนะ ต้นไม้สีม่วงๆที่มันเยอะไปแบบมากมากๆอ่ะ ความจริงผมไปได้ชิวๆถ้าไม่มีต้นไม้สีม่วงๆ ถ้ามันเป็นทางโล่งอ่ะ หนึ่งนาทีถึงได้เลยอ่ะ ถ้าไม่มีด่านปลาด้วยนะยิ่งยิ่งง่ายเลย เอ้ยติดติด แต่จะมีบั๊กหนึ่ง ที่ทำให้ผมหัวร้อนมาตลอด เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ย ถ้าต้นไม้แบบเนี้ย ต้นไม้น้อยอย่างเงี้ย ผมก็ไปได้นะ ชั้นสามแบบง่ายๆ แต่อันนั้นต้นไม้มันเยอะมาก แล้วมีหินเยอะมาก ทำให้มันหลงไง เดี๋ยวเราตัดภาพไปถึงทางเข้าชั้นสามเลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าชั้นสามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย ขอปรับแสงแป๊บนึง อ่ะ มาเข้าไปกันเลย Let's go น่าจะสามสิบนาทีจริงแหละคลิปนี้ เนี่ยดูดิ มันจะงงตรงนี้นะครับ ต้นไม้ที่มันเยอะไปมากๆ ให้เราตรงไปเรื่อยๆเลย ลงข้างล่างมาแล้วก็ตรงไปเลย ชึบ จึ๊บ แล้วก็ให้เราไปทางนี้นะ มันจะอยู่ฝั่งซ้าย นี่ ผมก็หลงมาเยอะแล้วแหละ นี่ แล้วก็ตรงไปข้างล่างนี้นะ ให้เราลงมาข้างล่างตรงนี้ นี่ แล้วก็ให้เราตรงไปตรงนี้เลย งงนิดหน่อยแต่ไปได้แน่นอน นี่ แล้วก็ให้เราไปทางไหนต่อวะไปทางนี้ ให้เราไปทางนี้ต่อ ก็หลงงงงอยู่นิดนึงนะ ฉลามวาฬเราไม่ใช้แล้ว นี่ แล้วก็ลงมา ทุกคนก็จะรู้สึกงงๆหน่อยนะ ผมก็งงนิดนึง ใกล้ถึงด่านปลายังเนี่ย มันทางคุ้นๆเหมือนใกล้ถึงด่านปลาแล้ว น่าจะใช่นะ น่าจะใกล้ถึงด่านปลาแล้วแหละ เนี่ย ถ้ามันโล่งๆอย่างนี้คือใกล้ถึงแล้วนะ หรือเปล่าวะ หรือว่ามาผิดทาง น่าจะถูกนะ เนี่ยเพราะมันโล่งนะเนี่ย เพราะผมจำได้ถ้ามันโล่งๆคือใกล้ถึงด่านปลาแล้วอะ เนี่ยถ้าต้นไม้แบบเนี้ยผมไปได้ชิวๆ พาคงใส่ผมคงพาคนดูงงไปด้วยแล้วเนี่ย อ๋อนี่ไงใกล้ถึงแล้ว จำได้แล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงด่านปลาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นเลยนะ แบบ easy easy โอ้ย ติด อ๋อเนี่ย หรือว่าผมมาผิดทาง น่าจะผมน่าจะมาผิดทางนะ แน่เลย อ๋อไม่ได้ผิด เนี่ยถึงด่านใกล้ถึงด่านไปแล้วนิดเดียว นี่ไงทุกคนถึงด่านปลาแล้ว ให้เราชะลอก่อนนะอย่าเพิ่งรีบพุ่งไปนะ ให้รอรอปลาก่อนทุกคนเห็นข้างหน้านั้นไหม ให้ถ้าปลาไปแล้วนี่ไงปลา แล้วเราก็รีบไปเลย รีบไปเลยพอปลาไปแล้วเราก็ ให้เรารีบไปนะ ให้เรามาแอบอยู่ตรงนี้ รอปลา ต่อไปเบี่ยงซ้ายนะเบี่ยงซ้ายไป กัน ใกล้ถึงชั้นสามแล้วนะทุกคน อีกประมาณสองสามนาทีก็ถึงแล้ว ปลามาแล้วให้เราเบี่ยงซ้ายไปเลย ออกซ้ายเลย ต่อไปขึ้นข้างบนนะขึ้นข้างบน เพื่อความแน่ใจแล้วรอให้ปลามาอีกครั้งนะ ถ้าเรามาถึงแล้วปลามัน เพิ่งไป เพื่อความแน่ใจให้เรารอก่อนนะ แล้วพอปลามาอีกให้เราขึ้นไปเลย อ่ะ มาแล้ว ไป ตอนแรกอะที่ผมมา เอ้า โอ้ โดนแดะ ไป ไม่เป็นไรนะทุกคน ใครที่เป็นคนหัวร้อนแล้วมือไม่อยู่นิ่งเนี่ย พยายามใจเย็นเข้าไว้นะ เพราะมันยากจริงๆ ผมก็เคย เคยผ่านมาแล้ว กี่โลเก้าพัน ผมก็เคย เฮ้ย ทำไมปานเร็วจัง ผมก็เคยผ่านมาแล้ว ผมหัวร้อนมากอะตอนนั้นน่ะ หัวร้อนสุดๆ ต่อไปให้เราขึ้นไปข้างบน ผมว่าง่ายนะ แต่ต้องเป็นคนที่แบบอะไรนะ ไหวพริบดีประมาณนั้นหรือมั้ง และต้องเป็นคนมือเร็วด้วย ต่อไปก็เป็นข้างหน้าเราข้างล่าง ฝั่งขวานะ นั่นน่ะ ปลามายัง โอเค ปลามาแล้ว ให้เรารอก่อนนะ โอ้ ตาย ไม่เป็นไรนะทุกคน อย่าหัวร้อนนะ ตายนิดๆหน่อยๆเบี่ยงซ้ายขึ้นบน เราต้องอย่ารีบไปนะ ต้องอย่ารีบไป เราโทเทมมาก่อน นี่ ตามหลังปลาไปเลยนะ ต่อไปข้างหน้าเราน่าจะจบแล้ว ข้างหน้าเราฝั่งไหนวะ ยังน่าจะยังไม่จบหรือเปล่า แต่ใครที่จะมาเนี่ย ให้เราเตรียมโอก้าสามตัวไว้หรือว่าคาเคนสามตัวไว้เลยก็ได้ เพราะเราต้องให้อาหารปลาเพื่อที่จะไปชั้นสี่นะ ก็จบแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้อันเดียวแล้วก็ อีกอันนึงก็จบแล้วนิดเดียว easy ข้างหน้าแล้วก็จบแล้วเนี่ย ง่ายปะ เราแค่ มีสามอย่างนะ อย่าหัวร้อน อย่ารีบ แล้วก็ ต้อง เป็นคนมีสติ เพราะตอนที่ตายเนี่ย ตอนแรกอะผมหัวร้อนไง แล้วไม่ แล้วแบบ ตายหลายๆครั้งอะทำให้ผมหัวร้อนมากๆ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงชั้นสามเลยนะ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงนะ ใครที่จะลงเนี่ย ผมแนะนำให้เตรียมผู้ทำลายคลื่นกับไกลเดอร์ไว้ เพราะมันจะมีบั๊กหนึ่งที่ทำให้ผมหัวร้อนที่สุดในโลก มาดูกัน นี่ตอนกระโดดออก นี่บั๊กอย่างนี้เลย นี่บั๊กอย่างนี้เลย เนี่ยให้ทุกคนเตรียมไว้นะ แนะนำมากๆ เพราะมันจะมาอยู่ตรงข้างหน้านี้ แล้วก็ให้ทุกคนเตรียมคราเคนไว้หนึ่งตัว ตอนที่เราลง เพราะมันจะ บั๊กขึ้นไปข้างบนแล้วมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเราตกลงมาให้เรารีบหยิบคราเคนขึ้นมาเลย เพราะไอปลาเนี่ยมันจะไม่กัดเรา สำหรับคลิปวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรแล้ว อยากบอกผมก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย บ๊ายบาย